อยากดีมากใช่ไหม โอ๊ย มองหน้าฉันทำไมฮะ
อยู่ดีๆไม่ชอบแกว่งเท้าหาเส้นเองนะ
ใช่ อยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบหาเรื่องใส่ตัวเอง
เสร็จสักที โอ้ย
นี่ พวกแก ทำตัวตามสบายให้เหมือนกับบ้านตัวเองเลยนะ นี่เป็นบ้านของว่าที่สามีฉันเองแหละ
สวยจังเลยอะโม ใหญ่โตมากเลย
โอ้ย
เออโม คนนี้เป็นใครเหรอ เหมือนพี่ขวัญเลยอะ
ขวัญเหรอ อ๋อ ป้าขวัญนี่เองอ่ะก็นึกว่าใครเกือบจำไม่ได้ นี่ บังเอิญจังเลยนะ ว่าที่สามีฉันเนี่ย คงจะจ้างแกมาเป็นแม่บ้านที่นี่นะสิ เป็นหัวหน้าห้องเก่าตอนสมัยเรียนเราด้วยอ่ะชีวิตตกอับจัง
แม่บ้านเหรอ ฉันเปล่านะ
ในเมื่อเป็นคนรู้จักกัน งั้นก็ไม่ต้องเกรงใจสินะ โม ไหนแกบอกว่าแกมีของจะมาเซอร์ไพรส์เราไง
ตายจริงฉันเนี่ยเกือบลืมไปเลยอ่ะพวกแกนั่งก่อนสิตามสบายเลยนะ
สวยมากเลยอะ
นี่พวกแก นี่ ของที่อยู่บนโต๊ะเนี้ยพวกแกเอาไปได้หมดเลยนะ มีแต่พวกของแบรนด์เนมแล้วก็ของราคาแพงๆทั้งนั้นน่ะ คือว่าที่สามีฉันเนี่ยเขาซื้อให้แต่ว่าฉันใช้ไม่ทันน่ะก็เลยเอามาแบ่งให้พวกแกเอาไปสิ
โอ้มีแต่ของมันแพงทั้งนั้นเลยอ่ะ งั้นชิม
ว้าวตายแล้ว
พวกแกสองคนเนี่ยทำตัวให้มันเป็นผู้ดีมีการศึกษาหน่อยได้ไหมฮะ พวกนี้เนี่ยฉันขอเลยกันนะ ไป หมดให้หมดเลย
กระเป๋าใบเนี้ยฉันยกให้แกแล้วกันนะหยิบแม่บ้าน
พวกแกดูสิขวัญเนี่ย สมัยเรียนนี่เรียนเก่งมากเลยนะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลย แต่ว่าดูตอนนี้สิตกอับต้องมาเป็นแม่บ้านน่ะ แกเนี่ยเทียบอะไรกับเพื่อนโมของฉันไม่ได้เลยสักนิดน่ะ <laughs> โอ๊ยดูสิดูสิดูสิเหมือนอะไรนะ เหมือนเปรตขอส่วนบุญเลยอะ บุญเลยอะ
แหมแหมแหม นี่พวกแกเนี่ยก็ชมฉันเกินไป ว่าแต่หิวกันหรือยังอะ
พอแกทักปุ๊บอะรู้สึกหิวขึ้นมาเลยอะ
อืมใช่โม บ้านแกเนี่ยน่าจะมีอาหารแพงๆเยอะเลยสินะ แกเอามาให้พวกเราชิมบ้างสิ
พวก ไวน์แพงๆลาเฟลอะมีไหม
เออ
อย่าบอกนะว่าไม่มีอะฉันได้ข่าวว่าที่สามีแกเนี่ยเงินเดือนเป็นแสนๆเลยไม่ใช่หรอแค่ไวน์แค่นี้ไม่มีปัญญาซื้อหรือไงยะ
เออ
มีสิ ฉันได้ข่าวว่าคุณต่อเนี่ย เก็บไวน์ไว้ที่ไหนสักที่นะ ไวน์ตั้งราคา2-3 แสนเลยนะ ใช่ไหมโม
เออ
ใช่โมไวน์อ่ะฉันยังไม่เคยกินเลยนะแกไปเอามาให้พวกเราชิมบ้างสิไวน์นอกอ่ะอยากกินมากเลยอ่ะ
อ๋อ ได้สิ งั้นพวกแกรอฉันแป๊บหนึ่งนะ
ได้สิ นี่แล้วกันนะ บ้านนี้แต่งสวยจังเลยเนาะฉันอยากมีบ้านอย่างนี้บ้างจัง
นี่พวกแก ลองชิมดูสิ
อืม
โม นี่แกแน่ใจเหรอว่านี่เป็น ไวน์ ลาเฟลอะรสชาติมันเหมือนน้ำส้มเลยอะ
จริงแก ตายจริง พวกแกเนี่ยคงจะไม่เคยกินไวน์แพงๆจริงด้วยอ่ะ เนี่ยแหละจ้ะที่เขาเรียกว่าไวน์ลาเฟลอ่ะ <laughs> เป็นไงรสชาติดีปะ
ฉันว่าพวกเธอเนี่ย ถูกโมหลอกแล้วแหละ
นี่อีแม่บ้านแกพูดบ้าอะไรของแกฮะ อ๋อ ฉันลืมไปนะเป็นแค่แม่บ้านกระจอกกระจอกคงจะ ไม่มีปัญญาที่จะเคยกินไวน์แพงๆแบบนี้สินะ
เธอแน่ใจนะโม
ทำไมแกพูดแบบนี้หมายความว่าไงฮะ อยากกินมากใช่ไหม โอ๊ยขอโทษทีนะ โซฟากับพื้นของฉันเนี่ยเปื้อนไปหมดเลยอะแกรีบเช็ดสิเดี๋ยวว่าที่สามีฉันกลับมาเนี่ยระวังจะโดนไล่ออกนะจ๊ะ
เธอแน่ใจนะ ว่าเธอจะไม่มาเสียใจทีหลัง ที่ใช้ให้ฉันเช็ดแบบนี้
เป็นแค่แม่บ้านกระจอกกระจอกเนี่ยคิดตัวเองสูงส่งมาจากไหนฮะ ทำไมฉันต้องเสียใจทีหลังด้วยฉันจะบอกแกเลยนะว่าฉันเนี่ยไม่มีวันเสียใจหรอกจ้ะ เช็ดสิ มองหน้าฉันทำไมฮะ
อยู่ดีๆไม่ชอบแกว่งเท้าหาเส้นเองนะ ใช่ อยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบหาเรื่องใส่ตัวเอง
โอเค นี่พวกแก สงสัยน่าจะเป็นอาหารฝรั่งเศสที่ฉันสั่งมาให้พวกแกน่ะงั้นรอฉันแป๊บหนึ่งนะ ที่รักคุณกลับมาแล้วเหรอคะฉันคิดว่าเป็นพนักงานมาส่งอาหารฝรั่งเศสซะอีกอ่ะ นี่ ทำไมคุณถึงทำหน้าตาแบบนั้นล่ะคะ
นี่โม เอากุญแจบ้านมาให้ผมเดี๋ยวนี้ เร็วสิ ผมบอกให้เอามาไง ถ้าเกิดคุณขวัญเขารู้เนี่ยเขาเอาผมตายแน่
ไม่ทันแล้วล่ะคุณต่อ
บอสขวัญครับ คือผม บอสจะมาทำไมไม่แจ้งผมก่อนล่ะครับ
นี่ฉันเป็นเจ้าของบ้านหรือคุณกันแน่ที่เป็นเจ้าของบ้าน ฉันจะมาจะไปเมื่อไหร่เนี่ยมันก็เรื่องของฉัน แต่ประเด็นเนี่ย แฟนของคุณมาแอบอ้างว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของคุณ
ป้าขวัญเนี่ย เป็นบอสของคุณอย่างนั้นเหรอ
อะไรเนี่ยนี่มันหมายความว่าไงอะ บ้านหลังนี้เป็นของขวัญเนาะ
บอสครับ คือแฟน
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ แฟนคุณบุกรุกบ้านฉัน แถมยังใช้น้ำส้มสาดใส่ฉันอีกแล้วก็ยังเหยียบมือฉันอีก แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ เขาพูดย้ำนักย้ำหนา ว่าจะไม่เสียใจทีหลังที่ทำแบบนี้กับฉัน
โมงั้นก็แสดงว่าที่ผ่านมาแกหลอกพวกฉันใช่ไหม พวกแกกลับกันเถอะเพื่อนแบบนี้อย่าไปคบเลย
เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิ
ขอโทษคุณขวัญเขาเดี๋ยวนี้
ไม่
ไม่ขอโทษก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เปลี่ยนคำขอโทษ เป็นเงินดีกว่านะคะ เธอเอากระเป๋าชาแนลสีแดง สร้อยคอ Dior คอลเลกชันใหม่ล่าสุด แล้วก็แหวนเพชรแพนโดล่า ราคารวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 บาท ที่เธอให้พวกเขาไปฟรีๆเธอจะชดใช้ด้วยเงิน หรือทำงานชดใช้ดีล่ะ เอ๊ะฉันว่าฉันตัดสินใจแทนเลยแล้วกันนะ เธอก็มาเป็นแม่บ้านให้ฉันเงินเดือนเดือนละ 15,000 ทำงาน1 ปีก็ 180,000 เพราะฉะนั้นติดหนี้ฉัน 500,000 เนี่ย เธอก็ทำงานให้ฉัน3 ปี ตามนี้นะ
3 ปี
ฉันว่าเธอเนี่ย เริ่มงานตั้งแต่วันนี้เลยแล้วกันนะ คุณต่อคะ ฉันว่าคุณเนี่ย ควรตาสว่างสักทีนะคะ ว่าควรจะเอาผู้หญิงแบบนี้ มาเป็นแฟนหรือเปล่า เก็บกวาดให้สะอาด ฉันกลับมาต้องเรียบร้อย
คุณ นะ
โอ้ย